Bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย
สวัสดีค่ะ พบกับน้องกิ่ง AP Auto Car กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นำเสนอรถเข้าใหม่ค่ะ ตัว MG นะคะ 1.5 CZS นะคะ ปี 2018 ขายถูกมาก ๆ เลยค่ะ 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะ ถ้าหากลูกค้าสนใจเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะ ราคานี้ราคาโปรโมชั่นแล้วยังแถมประกันชั้นหนึ่งนะคะ ประกันชั้นหนึ่งแถมฟรีเลย ราคาโปรโมชั่นนะคะ ขายถูกมากๆเลย 429 เท่านั้นนะคะ ราคานี้ถูกแล้วยังไม่พอนะ ยังแถมฟรีประกันชั้นหนึ่งนะคะ ยังไม่พออีกค่ะ แถมทองให้อีก1สลึงนะคะ โอ้โห ซื้อรถที่นี่ออกรถ0 บาท แถมทองไปใช้อีกนะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้มาสภาพดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาชมรอบนอกแล้วก็ภายในของตัวรถกันนะคะ สีจะเป็นสีเทานะคะ สีเทาสีเงินเงินนะ แล้วก็มีป้าย MG เป็นโครเมียมอยู่ด้านหน้านะคะ โดยโฉมแล้วหน้ากระจังเขาใหญ่นะ สวยมากๆเลยค่ะ ไฟดวงใหญ่โคมใหญ่นะคะ สวยใสๆเลยนะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight ด้านล่างนะคะ รอยมุมนะคะ คันนี้รับประกันนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะคะ ไม่มีจมน้ำด้วย แม็กเดิมตรงรุ่นค่ะ แม็กขอบ 16 นะคะ ยางใหม่ๆเลยค่ะ ยางปี 2023 เลยนะคะ เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะ ตรงกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ด้านบนนะคะก็มากับคิ้วเดิมๆของตัวรถนะคะ คิ้วเดิมๆ ประตูเดิมๆนะคะ เดิมทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ คันนี้สวยมากๆ เดี๋ยวจะพาชมภายในอีกรอบหนึ่งนะ สเกิร์ตรอบคัน ชุดแต่งรอบคันนะคะ กระจกเดิมๆนะคะ ไฟท้ายสวยใสค่ะ เป็นไฟ LED นะคะ ตัว ZS นะคะ iSmart มีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ ตรงด้านหลังก็มีนะ สามารถเปิดนะคะ กดตรงป้ายแล้วก็เปิดได้เลยนะคะ ฝาท้ายเปิดง่ายเบามือนะคะ รอยน็อตเดิมๆ จุดอาร์คเดิมๆค่ะ เดิมๆทุกซอกทุกมุมเลย สวยๆเรียวๆเลยนะคะ ภายในตรงนี้นะคะ ที่เก็บสัมภาระจะมีแผ่นรองด้วยนะ แล้วก็สามารถปรับได้ด้วยนะ อยากจะเก็บได้สูง พี่จับกล้องเลย ยางอะไหล่เดิมนะคะล้อเดิมอยู่ครบนะคะตัวนี้สามารถ วางด้านบนก็ได้นะถ้าต้องการพื้นที่ที่มันสูงขึ้นนะหรือว่า ต้องการเก็บสัมภาระเยอะๆก็สามารถเอาวางลงด้านล่างนะคะแล้วก็เก็บได้เยอะขึ้นนะคะ ภายในโปร่งนะคะโปร่งสบายนะกว้างนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบคัน ทีหนึ่งนะคะ สีรอบข้างโดยรวมแล้วสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมีการทำความสะอาดอีกทีหนึ่งเนาะ จุดอาร์คเดิมๆเลยค่ะสวยๆเลยนะคะเดิมทุกซอกทุกมุมเลยนะคะจุดอาร์คเดิมๆรอบข้างเดิมๆซอกเดิมๆนะคะรอยน็อตไม่เคยขยับเลย รอยน็อตตรงมุมข้างก็ไม่เคยขยับเลยนะคะ รอบนอกสีแล้วก็ทุกอย่างนะคะสวยสมบูรณ์ค่ะ สวยงามนะคะพร้อมใช้งานเลยค่ะรถคันนี้พร้อมใช้เลยนะคะ ค่ะเรามาดูฟังก์ชันภายในของตัวรถกันนะคะเริ่มจากพวงมาลัยเลยพวงมาลัยเขาจะมีมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ สามารถรับโทรศัพท์ปรับเสียงได้นะคะวิทยุได้นะคะมีระบบสั่งการด้วยเสียงด้วยนะคะสั่งการโดยเป็นภาษาไทยก็ได้นะ สามารถปรับเสียงลดเสียงได้ในตรงนี้นะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ พวงมาลัยเขาจะมีการปรับ ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันบลูทูธเวลาปรับเสียงลดเสียงจอแสดงผลนะคะเป็น สว่างมากสว่างน้อยโหมดอัตโนมัติก็ได้นะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นมีวิทยุนะคะมีระบบยานพาหนะมีวิดีโอรูปภาพแล้วก็ตั้งค่าต่างๆนะคะปรับแต่งเสียงได้นะคะแล้วก็ตั้งเวลาเป็นอัตโนมัติหรือเป็น รูปแบบชั่วโมง12ชั่วโมง24ชั่วโมงจอแสดงผลบลูทูธนะคะได้หมดเลยนะแล้วก็ คันนี้สามารถปรับพวงมาลัยได้ด้วยนะคะจะให้เบาหรือว่าจะให้หนักก็ได้นะคะน้ำหนักมาที่น้ำหนักพวงมาลัยนะคะ ในเมืองก็จะเบาหน่อยนะคะสามารถโยกได้นะคะได้ง่ายเนาะ มาตรฐานก็จะหน่วงขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็ถ้าเป็นสปอร์ตนะคะถ้าใครขับรถเร็วเนาะอันนี้ก็จะหนักขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะสามารถปรับได้นะ หรือจะปรับมาเป็นตั้งค่าโรงงานก็ได้นะคะ ความสะดวกสบาย มีระบบส่องไฟ เป็นส่องไฟทางกลับบ้านก็ได้นะคะ ตั้งเปิดไว้หรือว่าปิดไว้ก็ได้นะ ระบบแสงไฟต่างๆนะคะ ภายในนะคะคอนโซล เดิมๆสวยๆเลยค่ะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาดีมากๆเลย เกียร์นะคะ ปกติเนาะมีที่เสียบ USB ที่จุดบุหรี่นะคะ ฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ดีปกตินะ ตรงพักแขนตรงนี้นะคะ มีสองช่องนะคะเนี่ยค่ะ สามารถเก็บ ของจุกจิกได้นะคะ แล้วก็วางแก้วน้ำได้2ที่นะตรงนี้นะคะ วางแก้วน้ำได้2ที่ ด้านข้างตรงมุมนะคะเดิมๆนะคะน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยค่ะ ประตูเดิมนะคะเนี่ยจะล็อกหรือว่าปลดล็อก ตัวรถก็ได้นะคะ ตรงฝั่งประตูนะ รอบข้างสวยสะอาดค่ะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ ภายในข้างหลังนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะ กว้างนะคะโล่งมากเลยสูงมากเลยนะคะ เป็นเบาะสีดำนะ อันนี้สวยสภาพดีมากๆนะคะ เบาะยังนุ่มๆแน่นๆอยู่เลยนะคะ ภายในนะคะสวยสะอาดมีช่องเสียบ USB ก็ได้นะคะ เสียบโทรศัพท์ได้หมดเลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาค่อนข้างดีเลยนะคะเนี่ยค่ะ ซอกเดิมๆนะคะ ซอกเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขยับน็อตเนาะ ค่ะต่อมาเรามาดูส่วนของห้องเครื่องกันด้วยนะคะ เริ่มจาก ฝากระโปรงเลยนะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่เคยขยับเลยทั้งสองข้างเลยนะคะ โครงเดิมๆเลยค่ะน็อตเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆนะคะ มีสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะคะ คานเดิมๆนะ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 เบนซินนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะ สตาร์ทง่ายมากเลยค่ะ เครื่องเดิมๆเงียบๆนะคะ รับประกันเครื่องยนต์ให้อยู่แล้วค่ะ1 ปีนะ เราซื้อกรมธรรม์ให้ลูกค้าเลยนะคะ ซื้อประกันเครื่องยนต์ให้เลยนะคะ ค่าตัวน้องอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ ในตัวนี้นะคะ MG ปี 2018 นะ ตัว 1.5 4 ZS นะคะ คันนี้โปรโมชั่นขายถูกมากๆ ยังไม่พอนะคะ แถมประกันภัยชั้น 1 ฟรีนะคะ แล้วก็แถมทองไปใช้อีก 1 สลึงนะคะ ออกรถ0บาทแถมทองมีประกันให้ที่เต็นท์ AP Auto Car นะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ แล้วก็ทิ้งลิงก์ map ไว้ให้นะคะ ถ้าหากลูกค้าอยากมาดูก็เข้ามาดูได้เลย ที่เต็นท์ AP Auto Car ค่ะ ถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพ หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาทักแชทมานะคะ ขอดูส่วนไหนเพิ่มเติม เป็นวิดีโอหรือเป็นรูปถ่ายนะคะ ทักแชทเข้ามาได้เลย เดี๋ยวส่งให้ดูเพิ่มเติม แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเลย มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านฟรีด้วยนะคะ ผลออกแล้วก็ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านลูกค้ารอรับรถได้เลยนะคะ ตอนนี้ขายไวมากนะคะ คันนี้สวยสภาพดีมากๆค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ